สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาขุดมันสาคูค่ะ มันสาคูนี้ มันจะหัวต้นเขียว หัวจะเป็นสีขาว ตอนนี้ลงหัวแล้วนะคะ หัวใหญ่ละ ถ้าใครมีไปขุดมาต้มได้ละ ของเรานี่ขุดมาต้ม อร่อยมาก ตอนนี้ยังไม่แก่นะ ยังไม่เป็นเสี้ยน ปกติมันสาคูนี้ถ้าไว้นานๆ แล้วจะเป็นเสี้ยน เวลาเรากินมันจะติดฟัน แต่ตอนนี้ยังไม่ติดฟันนะคะ ยังอ่อนอยู่ การขุดมันตัวนี้มีความสุขค่ะ หัวใหญ่นะคะ ดินมันจะชื้นๆ พอดินชื้นๆ แล้วมันก็จะแทงหัวออกไปเยอะๆ หัวใหญ่ๆ อันนี้ต้มใส่หม้อแล้วนะคะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ มากินมันสาคูด้วยกันค่ะ